สวัสดีครับ วันนี้ TP Property พาลูกค้ามาชมบ้าน อยู่ในหมู่บ้านคีรีนคราหัวหินนะครับ พิกัดอยู่แถวช่องเขาด่างครับ ทางเข้าใกล้กับโรงเรียนสอนขับรถยนต์นะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวครับ บ้านเลขที่ สามหนึ่งเก้าทับเก้าสิบหก นะครับ ตัวบ้านครับมีพื้นที่ หกสิบเจ็ดจุดห้า ตารางวานะครับ จะกว้างมากๆนะครับ สองห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ บริเวณบ้านนะครับ สามารถเป็นลานกิจกรรม ทำสระน้ำหรือปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับ อันนี้ครับบรรยากาศนะไปครับเดี๋ยวผมพาชมภายในบ้านนะครับ เข้ามาในบ้านก็จะเป็นโซนห้องรับแขกนะครับ แบบกว้างๆเลยครับ แล้วก็จะมีห้องเก็บของนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับนะฮะส่วนห้องนี้ครับจะเป็นห้องครัวนะครับ จะเป็นสไตล์ยุโรปนะครับ ประตูสามารถเปิดออกไปได้นะครับ เปิดออกไปหลังบ้านได้นะครับ นะพื้นที่ตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่ว่างอยู่อีกนะครับ ในส่วนของตัวหลังบ้านนะครับนะอันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในโครงการนะครับนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมส่วนอื่นๆต่อนะครับนะฮะเดินเข้ามาครับก็จะเป็นห้องนอนครับ ห้องที่หนึ่งนะครับ ก็สามารถเปิดกระจกนะครับ ประตูออกไปที่ด้านนอกได้เลยนะครับก็ออกมาโซนข้างบ้านได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำถัดมาครับก็จะเป็นห้องนอนห้องใหญ่ครับ Master Room พื้นเป็นพื้นปาเก้นะครับ ปู พื้นเรียบร้อยนะครับ ห้องนี้จะมีห้องน้ำภายในตัวแล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ มีห้องน้ำภายในแล้วก็ มีตู้เสื้อผ้านะครับ โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ บ้านหลังนี้นี่อายุบ้านก็อาจจะอยู่ประมาณสักสิบปีนะครับ อาจจะต้องมีการรีโนเวทนิดหน่อยนะฮะในส่วนของบ้าน ค่าส่วนกลางนะครับเดือนละ หนึ่งพันสิบห้า บาทนะครับ ก็จะมีเก็บขยะนะฮะ ทำความสะอาดสวนและรปภ.นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจบ้านหลังนี้ครับติดต่อเข้ามา ที่เราครับ ที พี Property ได้ตลอดนะครับ ยินดีพาชมบ้านนะครับ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับเราเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ จะได้หาบ้านดีๆทำคลิปดีๆให้ คุณลูกค้าได้ชมกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ